สวัสดีค่ะ ปุ๋มนะคะ ปภัสราภรณ์ เหรียญทองนะคะ เป็นทายาทรุ่นที่ 2 ของน้ำอ้อยไร่ไม่จนค่ะ วันนี้นะคะเดี๋ยวปุ๋มจะทำน้ำอ้อยนะคะ ซึ่งเป็นพระเอกในการทำเมนูเครื่องดื่มในวันนี้นะคะ มาทำเป็นตัวพันน้ำอ้อยค่ะ จากไร่ไม่จน ก็วัตถุดิบหลักๆในวันนี้เลยนะคะ ก็คืออ้อยเลยที่เป็นพระเอกนะคะ ถัดไปก็จะมีสับปะรดนะคะ แล้วก็มีขิงค่ะ มีแครอท แล้วก็มีมะนาว วันนี้เราจะไม่ได้มาคั้นน้ำอ้อยโชว์นะคะ แต่ว่าเราจะเลือกใช้น้ำอ้อยของไร่ไม่จนนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำอ้อย 100% หอมหวานจากธรรมชาติอยู่แล้ว เนื่องจากว่าเป็นน้ำอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะใช้เป็นส่วนประกอบผสมลำดับสุดท้ายนะคะ เราจะเริ่มจากการปั่นสับปะรดก่อน สับปะรดเนี่ยเราจะใช้สัดส่วนอยู่ประมาณ 20-25% นะคะ ทีนี้เพื่อความง่ายแล้วก็สะดวก บุ๋มจะเลือกคั้นน้ำแครอทต่อเลย ซึ่งเป็นสัดส่วนที่บุ๋มจะใช้อีกประมาณ 19% ถึง 20% แครอทจะมีพวกเบต้าแคโรทีนนะคะ บุ๋มใช้แบบสดเลย บางบ้านถ้าไม่ชอบกินแครอทแรงก็จะเอาไปนึ่งก่อน ก็จะได้สีแครอทที่สวยกว่าแบบสดนิดนึง ตอนนี้เราจะได้น้ำสับปะรดผสมกับแครอทครึ่งๆนะคะ ประมาณเท่าตัวรวมๆแล้วสัดส่วนประมาณ 40% แล้วถ้าใครจะเพิ่มความเผ็ดร้อนนะคะ ผมแนะนำให้ใส่ขิงเข้าไป ก็เหมือนตัวช่วยระบายค่ะ จะได้กลิ่นความเผ็ดความสมุนไพร ทีนี้ง่ายๆเลย เราก็เตรียมแก้วใส่น้ำแข็งนะคะ พระเอกของเราคือน้ำอ้อยไร่ไม่จนนะคะ จะเทไว้ในสัดส่วนครึ่งแก้ว แล้วก็เราจะต่อด้วยน้ำผลไม้คั้นสดที่เราเตรียมไว้แล้ว โอเค ใส่เพิ่มเติมไปสักครึ่งแก้วนะคะ จริงๆเท่านี้ก็ทานได้แล้วนะคะ แต่ว่าเราจะตัดเปรี้ยวด้วยมะนาวค่ะ เพื่อความสวยงาม เราจะเดคอเรตขอบแก้ว ก็เสร็จไปแล้วนะคะ 1 เมนูเรียกว่าพันน้ำอ้อยนะคะ วัตถุดิบหลักของเราก็คือจากน้ำอ้อยไร่ไม่จนเลย ก็คือน้ำอ้อยไร่ไม่จนเนี่ยที่เราเลือกใช้เพราะว่าเราต้องการความหอมหวานที่ธรรมชาติ แล้วก็วัตถุดิบที่เป็นธรรมชาติ 100% เหมือนกัน ยังไงฝากสินค้าของไร่ไม่จนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ